สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊กมาอีกแล้วครับ วันนี้มาด้วย D-Max เดี๋ยวช่างแชมป์กำลังเป่าขี้ฝุ่นอยู่ครับ เศษคลัตช์ไหม โอ้ลมเปลี่ยนทิศ คลัตช์ไหมครับ ปล่อยคลัตช์อาการรถเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาปล่อยคลัตช์แล้วรถไม่วิ่งครับผม ตอนนี้ยกเกียร์ลงมาแล้ว นี่ครับ <coughs> นี่ครับคลัตช์หมดครับเกลี้ยง ฝั่งนี้ถึงหมุดเหล็กเลยครับนี่ครับ กินหวีหวีก็ไหม้ครับ สึกด้วยครับ มาไปดูที่ไฟวินหน่อยครับว่ามีรอยไหม โอ้เรียบร้อยครับไฟวินไหม้เป็นร่องเลยครับ อันนี้ ครับ เดี๋ยวรอยกไฟวินลงมาปรับหน้าเปลี่ยนคลัตช์สรุปคันนี้ คลัตช์หมดครับผม ดู ลูกปืนเกียร์ก่อนยังสภาพดีไหม อันนี้ช่างแชมป์ยังไม่มาเป่าลมเลย เอาออกมาก่อน ลูกปืนคลัตช์ อ่าโอ้ลูกปืนคลัตช์ก็สภาพเย็นแล้วครับ ลูกปืนคลัตช์น่าจะได้เปลี่ยนด้วย ลูกปืนกดคลัตช์ ก็ ประมาณนี้ครับ D-Max สรุปแล้วครับแจ้งลูกค้าเปลี่ยนหวีเปลี่ยนคลัตช์ใหม่เปลี่ยนหวีเปลี่ยนผ้าแล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ กลับมาอีกครั้งครับผมกับ D-Max อะไรมาแล้วครับมาดูกันครับ ว่า นี่ครับของใหม่ อะไรเบิกเรียบร้อยครับ นี่ผ้าใหม่ครับ อันนี้หวีใหม่ครับผม นี่ครับหวีมันต้องอย่างนี้ครับของใหม่ อันนี้จมและสึกไปเลยครับนี่ เนี่ยครับลูกปืนก็ของใหม่ครับมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปช่างแชมป์กำลังจะประกอบครับผม อ้าวช่างแชมป์ประกอบต่อเลยครับผม อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม Isuzu D-Max เปลี่ยนคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนหวีเปลี่ยนลูกปืนใหม่ จบ เสร็จเรียบร้อยพร้อมกลับบ้านได้อีกหนึ่งคันขอบคุณครับ